สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ มาเปิดหน้ายางนะคะ ทุกคนค่ะทีนี้ เปิดหน้ายางใหม่นะคะ อันที่แบบว่าเป็นรอยเก่าแล้วว่าไม่ต้องเปิดแบบหน้าใหม่นะทุกคน ก็ง่ายอยู่อันที่เปิดหน้าใหม่นะ โอ้ยากมากเลย อันนี้รอยเก่าอ่ะก็กรีดตามเลยเนี่ยค่ะ ง่ายมากๆกรีดตามรอยเก่าเขาไปเลยแต่พอรอยใหม่นะ กรีดยากนะเพราะเราเพิ่ง กรีดยางนะคะ ปีที่แล้วแล้วกับปีนี้ปีนี้เป็นปีที่สองทุกคน เราก็ยังไม่เก่งนะ เราก็กรีดผิดกรีดถูกอะเรา เปิดหน้าใหม่เราไม่เป็นนะไม่รู้เขาเปิดกันยังไง แต่เราก็พยายามนะคะทุกคน เราก็พยายามแต่ถ้าหน้าเก่าเนี่ยอู้ สบายนะคะกรีดตามร่องที่เขามีไปเลย อย่างเงี้ย พอเปิดหน้าใหม่นะเราเตี้ยนะบางที แฟนเราสูงไงเขาก็เปิดให้สูงสูงไงเราก็ไม่ถึงเราก็มีความพยายามที่แบบว่าจะจะเปิดให้เขานะแต่ว่า เราก็เอาตามระดับ หน้าเราไปก่อนแล้วกัน อย่างเงี้ย ลวดมันชิดแล้วเราก็ต้องเลื่อนลงมาอีกการเปิดหน้ายางใหม่ทุกคน อาจจะทำผิดทำถูก มั่งนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรา เพิ่งทำเนี่ยปีที่สองนะ ยังไม่เก่งเท่าไหร่ ร้อนนะคะวันนี้ร้อนเหมือนกัน แบบนี้ รอยแบบนี้รอยเดิมเนี่ยเรา ก็กรีดตามสบาย พอเราเปิดหน้าใหม่เราก็โอ้โหช้ามากเลยแต่ละต้นนะเราต้อง เล็งต้องอะไรตามองศา มันก็ตอกลิ้นไป แค่หน้าเก่าแค่เนี่ย เปิดตามรอยเดิมแล้วก็ ใส่ลิ้นใส่ถ้วยเข้าไปเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่ ง่าย อันนี้คือคือเราเปิดตามรอยเดิมนะ นี่น้ำยางก็ไหลดีมากๆแต่เราเจอจุดที่ยากเนี่ยอย่างต้นนี้นี่ ทุกคนเนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยมันต่ำแล้วนะ เราต้องเปิดหน้าใหม่นะอย่างขึ้นสูงเท่าประมาณเท่านี้เนี่ย เราก็ไม่เก่งอะ แต่เราก็จะลองดูนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ปวีณาด้วยนะ แล้วแต่ แฟนก็สอนแล้วแหละว่าทำยังไงแต่เราก็นะ ถนัดใครถนัดมันนะเราก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่เราก็เริ่มอย่างนี้เลยแล้วกันนะ ผิดถูกก็คอมเมนต์บอก กันด้วยนะ ว่าใช่หรือเปล่า ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ ไปต้นต่อไป ต้นนี้ก็จะดีหน่อยเนี่ย มีรอยเดิมก็จะง่ายสำหรับเราแค่อ่ะเอาลวดลง ก็ง่ายแล้ว เนี่ยออกละร้อนมากทุกคน แค่นี้ประมาณแค่นี้พอเนาะ เอ้ยสู้ๆ เป็นบททดสอบของชีวิตจริงๆ นี่แหละอาชีพเกษตรกรที่แท้ทรู คนอันนี้ก็จะเป็นรอยเดิมนะ เนี่ยเราก็กรีดเหมือนรอยเดิมเนี่ยมันก็ง่ายไงแต่พอเปิดใหม่ขึ้นมาทันทีเปิดหน้าใหม่แบบ ใหม่กิ๊กๆเลยเนี่ยเราก็เปิดไม่เป็นอย่างตัวเนี้ย เราก็ไม่ถนัดเท่าไหร่เนี่ยก็ไหลย้อยออกข้างอ่ะเราไม่เก่งเนาะ เรามา ต้นอย่างเงี้ย เรา กรีดง่ายอยู่เรากรีดได้อยู่ พอเปิดหน้าใหม่โอ้ยอย่างนี้เอาอีกแล้ว ต่ำหน้าต่ำก็ต้องเปิดหน้ายางใหม่ โอ้ ยากเด้ แต่ก็ทำสู้ๆเด้อ ต้องดูด้วยนะว่าจะเอาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้แหละกำลังสวย เดี๋ยวก็จับ